สวัสดีครับ คนดูช่องอาจารย์บัง ชาแนล ผม นายบอครับ รายงานตัวครับ
สวัสดีครับ ผม
ผม
อาจารย์บัง Channel นะครับเจ้าของ YouTube ช่องนี้นะครับแต่ก็
เลย ผม เพชรนะครับ
วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ <coughs> แค่อยากรู้ว่า คนดูต้องการให้พวกผมทำ คอนเทนต์แบบไหนครับ
นี่ช่วยอย่าด่านะ
ขอ เสนอจากอาจารย์ครับคอนเทนต์ คลิปต่อไปอ่ะ
ครับ
อย่าลืม
ผมอาจารย์บัง Channel นะครับ ผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ลูกศิษย์ลูกหาอยากเข้ามา ขอความรู้ความสามารถต่อไป ผมก็ปกติของผมนะครับ ผมก็จะดื่มเหล้าเมายาปกติของผม ลูกศิษย์ลูกหาจะต้องการอย่างไร ผมก็ต่อไปให้ได้ เฉพาะที่ลูกศิษย์ลูกหาต้องการ นอกจากนั้นที่คนอื่นต้องความรู้ความสามารถก็แล้วแต่ แต่ผมที่ลูกศิษย์ลูกหาต้องการเข้ามาผมก็จะ ให้ได้ สอนได้สั่งสอนได้
ลิขสิทธิ์
นะครับ คือ
พรุ่งนี้เดี๋ยวผมถามเลยครับ
ท่าน ครับ
พรุ่งนี้อาจารย์จะทำคอนเทนต์อะไรครับ
พรุ่งนี้ผมจะยกเสา
เสากี่ต้น
ผมจะยกเสากระท่อม ของอาจารย์บังนะที่สูงที่สุด
ที่สวน ที่สวนลุงย่า
ที่สวนลุมหญ้า สวนลุมหญ้าพีดีนะฮะ
ทำไมเขาเรียกสวนลุมหญ้า
ทวิคินี นะ ผมตั้งชื่อย่าใหม่ ทวิคินีนะ เพราะว่า3สายพันธุ์ ทวินะ เอกทวิปัญจ เอกทวิตินะ ทวิคินีหญ้า3สายพันธุ์ นะ ของลูกหลานผมที่ต้องการเขาไป
อาจารย์เติมก่อนพูดติดขัดเลยเกินเติมก่อน อันนี้อะไรนะน้ำชาใช่ไหมโชว์อะไรนะน้ำชา
น้ำชา
อันนี้คือน้ำชาโชว์หน่อยโชว์พี่น้องหน่อย
นะครับ นี่น้ำชา ผสมโดยนะครับหญ้าที่เราหามาเองนะฮะ ความมั่นคงอายุวัฒนะสุขภละนี่เรามีมาหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นอายุวัฒนะนะ อายุวัฒนะคืออายุวัฒนะอายุยืนยาว
สุขะ
สุขะคือเรามีความสุขเพราะเราเมาด้วยยาเมา นะพละ คือพละภาษาบาลีที่เขาว่าโดยกำลังพล กำลังพลคือเขาเรา รวบรวมโดยกำลังพลเข้ามาด้วยตัวเราเองนะไม่ใช่โดยตัวเราเองคือกำลังพลที่เข้ามาคือเป็นเอกพละ
อืม
นะเอกสามัคคี
จานไหวไหมครับ
สามัคคีอันหนึ่งเดียว
ไหวไหมครับ
คือหนึ่งเดียวแห่งความสามัคคี นะตัวนี้
อ่ะยกเถอะ
เอกพละเรารวมด้วยสมุนไพรคือหนึ่ง
ยกเอา โชว์หน่อยโชว์พี่น้องหน่อย
โชว์เอามาโชว์หน่อย
โชว์พี่น้องช่อง YouTube อาจารย์บังหน่อย
หนึ่งรากปลาไหลเผือกเบิกนะเด็ก
มาบอกเลยเริ่มมันจะยกขึ้นมา
อันนี้ก็
ยกขึ้นมา
หนึ่ง นี่นะ หนึ่ง กระนับจึงเอ
อืมครับผม
ที่เราอยู่ใต้สูงสุดใต้สุดก็คือสีกระนับจึงเอคือจะออกสีแดงสีแดงคือจะออกเป็นยาดอง เนี่ยคือที่สองนี่สีขาวไม่ว่า ไม่รู้ว่ากล้องจะเห็นหรือเปล่าสีขาว
เห็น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 
คือจะเป็น รากปลาไหลเผือก นะ รากปลาไหลเผือกนี่ก็ช่วย เสริมสร้างบำรุงคือโรคไตโรคตับโรค
ครับ
บอดโรคปอด
เออเออ โอ้โอ้ครับ
เนี่ยนี่ตัวสีขาวๆเนี่ยยาวขึ้นมาถึง จะช่วยในโรคเรื่องนั้นแล้วก็ที่สูงสุดนี่คือ อะไรเนี่ย อะไรวะ พลังสังสารอ่ะ เนี่ยเราสูงสุดเนี่ยพลังสังสารคือเราจะเพิ่ม อนุมูลอิสระ นะ
อืม
แล้วก็ อายุวัฒนะ พลังสังสารเนี่ย
สุขะ
อะไรวะไม่
เอออายุวัฒนะ
อายุวัฒนะ สุขภาละแล้วก็ สมรรถนะทางเพศนะฮะสูงสุดคือตัวนี้คือมันจะออกสูงสุดนะฮะเราก็จะเอาไว้ด้านบนสุดเพื่อจะให้มันลดลง
โอ้
นะเพื่อเราลองไปมันอยู่ด้านบนสุดมันก็จะคือยังไม่หมดไง มันค่อยลดลงไปจนสู่เบื้องต่ำ
แล้วที่ แล้วที่เป็นน้ำน้ำนี่คือเอาอะไรมาใส่ครับ
และที่เป็นน้ำเนี่ย จะเป็น40ดีกรี นะครับ
<laughs>
เราจะเอา40ดีกรีเพื่อไปเป็น ทุกท่านคงจะรู้นะฮะว่าเป็น40ดีกรีนี่คือยาร้อน
อ๋อ คือ แอลกอฮอล์ที่ปราศจากเชื้อโรคใดๆใช่ไหมครับ
ยาร้อน แอลกอฮอล์นะฮะ
ที่ปราศจาก
แอลกอฮอล์ที่ปราศจากเชื้อโรคนะครับ
เชื้อโรค ใสสะอาด
ใช้สะอาดคือจะเอา
มาผสม
ค่อยๆเอาเข้าไปในตัวยา
โอ้
แล้วก็จะค่อยลดลงไปนะฮะที่ปราศจากเชื้อโรค
เอาแล้ว สมมติว่ามีพี่น้องต้องการราก
พี่น้องต้องการรากนะครับ
ยาครับ ติดต่อทางไหนครับ
ผมก็ไม่ได้โฆษณาอะไรมากนะครับคือติดต่อทางรากยาผมก็มีมากกว่านี้
เพจอาจารย์บังชาแนล
ถ้าพี่น้องต้องการคือติดต่อเข้ามาที่เพจอาจารย์บังชาแนลนะครับ ติดต่อเข้ามาทางเพจนะที่เพจอาจารย์บังชาแนล
หมด อย่าหมดเลย
คือติดต่อเข้ามาได้นะครับบางท่านต้องการเอามากระทืบลงพลังจังสารเข้ามาแตกนะ
หมดคืนแล้วหมดคืน
หรือกระนาบเจงเอหรือว่า ลากปลายเผือกนะ พี่น้องก็สามารถเพจเข้ามาได้หรือ
โอเคครับ
ทักเข้ามาได้ใน Facebook ส่วนตัวหรือไม่ก็
เพจ
ทักไปทางเพจหรือแอดมินได้นะฮะแอดมิน
อาจารย์บัง Channel นะครับ
นะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด
เฟซอาจารย์บังชาแนลนะครับท่านก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับทาง
ติดตามด้วยครับ ครับ
0 4 9 3 9 3 0 8 9 0 นะครับหรือว่า
เอา
0 9 4 9 9 2 0 8 0 9 นะก็สามารถทักเข้ามาได้นะฮะอาจารย์บังจันนะ อาจารย์บังนะ จะสามารถเสียค่าเวลานะเสียค่า น้ำมันนะ ไปขุดมาเพื่อพวกคุณทั้งหลายนะครับว่าค่าน้ำมันมันก็ไม่ได้เนาะ
พอแล้วครับพอแล้วครับ พอแล้วพอแล้วพอแล้วยกยก ยกยก
เอากูยกก่อนก็ได้นะครับ
ยกยก ยกเดี๋ยวเร็ว
ที่ยกไปนี่ไม่ได้อะไรนะไปทะเลาะกับที่บ้านต่อ
นี่อย่าปมอย่ามีปม อุ้ยเป็นไรอาจารย์ยาทำบ่ ยาทำบ่ อ้าวเดี๋ยวไม่ใช่อะไรนะครับน้ำชาครับ ผมก็กินกันแบบนี้ครับ
ก็
เสียทาย
น้ำชาตัวนี้นะ น้ำชาตัวนี้คุณต้องผสม อย่างที่อาจารย์บังกินทุกวันเนาะ มีรากปลายเผือกน้ำเจียงเอแล้วก็ผสมสไลด์
นี่ใช่ไหมครับเดี๋ยวผมลองเดี๋ยวผม นี่ครับ
นี่ที่กินเข้าไปมันเป็นยาแสบร้อนแต่ว่าจะรักษาอาการภายในเนาะ
เดี๋ยว ผมลองชิมนะครับ
นะ
อืม ได้การได้การ ได้การครับได้การได้การ
ยาตัวนี้ที่อาจารย์
สูตรอาจารย์บัง
ยาตัวนี้ที่อาจารย์บัง ปรุงเข้ามาเนาะ เป็นยาที่ ผสมเข้ามาประมาณ 4-5 รุ่นแล้ว ยาตัวนี้เป็นยาโดปนะครับถ้าเกิด ท่านทั้งหลายสนใจเข้ามาเนาะ เป็นยาโดปที่อาจารย์ตัดเข้ามาใหม่ๆ
มีบริการส่งไปรษณีย์ไหมครับมีเคอรี่อะไร
อาจารย์ส่งเคอรี่ได้ครับ
โอ้
เพราะว่าอาจารย์ก็เข้าป่าตลอดเนาะ
เออ
อาจารย์จะเข้าป่าไปตัดยาตลอด
นี่อาจารย์เพชร
อย่างอาจารย์แพทย์เนี่ย
อาจารย์เพชรโชว์หน่อยโชว์หน่อยลองดูมันเป็นยังไง
อาจารย์พี่แพทย์จะยกให้ดูเนาะ
โชว์หน่อยโชว์กล้องหน่อย โชว์พี่น้องเราหน่อย
เพราะว่ายาที่ดื่มเนาะนี่
ก็หมุนมาทางนี้สิ
เดี๋ยว
หมุน
มึ
จับมือทางนี้จับ
งดู 20 ซีซีเนี่ย
กินครั้งละ
นี่ยานี่
นี่ครับกินครั้ง
ที่จะปรุงลงคือ20 ซีซีนะครับ
ละอะไร
20 ซีซี
ไม่ถึง
หมุนดิ หมุนแก้ว
หมุนหมุนหมุน
20 ซีซี
โอ้ 20 ซีซีกินครั้งละ20 ซีซีครับ งั้นไม่ไหวครับ
ครับ
มันคือได้ยา
เมาเมาเมา
มันคือได้ยา
กินเริ่มก็เป็นยานะครับกินนั้นไปยาไม่ออกนะครับ
ครับกินครั้งละ 20 เป็นไงบ้างครับ ไหวไหมครับ
จวดครับ
จวดจวด
เพศนะ สมมติข้อมาแตะเนี่ยท่านเสริมแค่นี้ นะแค่นี้เนี่ย
คุณก็จะได้แค่นี้
หนึ่งท่อนมือเนี่ย หนึ่งเหล้าขวดใหญ่นะ40 ดีกรีเอาไม่เอาหนึ่งเหล้าขวดใหญ่เพราะไม่ใช่สปอนเซอร์เราไม่สนับสนุน นะไม่ใช่สปอนเซอร์เราไม่สนับสนุน แค่ผสมเข้ามา แค่ถูกสูตรถูกสุขลักษณะอนามัย ถูกวิธีขั้นตอน แล้วก็ถูก ดีกรี
อยอสม
อยอสมอสมก
เออ
วสทเนี่ย นะ
เอาก็เลย
เราก็เอามาผสมกันได้นะครับ
พูดถึงที่วันนี้สรุปแล้ว
แค่เราตะตวงขึ้นมาเอาเราสรุปนะครับคือท่านติดต่อเข้ามาได้เลย 094 992 0809
สรุป ทาง เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ไอ้ข้างล่าง
ผมจะทิ้งลิงก์ไว้
ข้อมูลกดดูครับ
เราจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับให้ท่านไปกดดูข้างล่างเลย
ช่องทางการติดต่อครับ
ช่องทางการติดต่อนะครับต้องการสมุนไพรทางใดนะฮะไม่ว่าจะเป็นอึบขึ้นทีเดียวเลยนะอาจารย์บังไม่มีนะฮะ อึบขึ้นทีเดียวนะฮะเพราะว่าท่านต้องกินอย่างน้อยก็เป็นวันนะหรืออย่างน้อยก็3 ชั่วโมง อึบขึ้นทีเดียวยกเว้นท่านอยากนะครับ
ฝากพี่น้องติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe
เอาวางก่อน
นะ
ฝาก นะฮะพี่น้องชาว YouTube นะฮะติดต่อเข้ามาทางอาจารย์บังหรือว่า อาจารย์บอไอ
ในบอล
เฟซบุ๊กอาจารย์บอหรืออาจารย์เพชรชลากรสุดแพ้วนะครับ
ช่องในบอล เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่าง
เราจะทิ้งลิงก์ไว้
ครับ
ด้านล่างนะครับให้พี่น้องติดต่อเข้ามานะฮะไม่สนใจนะฮะไม่ได้ยินดี คืนเงินนะครับ แค่ติดต่อเข้ามานะครับไม่พอใจเรายินดีส่งไปใหม่อีกรอบนึง
ฝากพี่น้องหน่อยกดไลค์กดแชร์กด subscribe
ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปนะครับ
คลิปนี้ก็ขอ
ขอบคุณเพียงเท่านี้นะครับขอจบเพียงเท่านี้
จบ ครับ bye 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 เราจัด bye bye
Very good
บาย
เจอกัน
สวัสดีคร
EP หน้าคัรับ
บ
วันว่างๆแล้วครับ
วันผมว่างมากนะ